มาต่อกันที่เรื่องของอาหารกันบ้างนะคะ เราจะพาไปดูอาหารที่กำลังได้รับความนิยมที่ฝรั่งเศสนะคะ ข้ามไปอีกซีกโลกหนึ่งเลยค่ะ มี2อย่างด้วยกันหนึ่งก็คือกระเทียมดำนะคะ ว่ากันว่ามีคุณประโยชน์มากกว่ากระเทียมสีขาวที่เราทานกันทั่วไป นอกจากนี้ก็ยังมีไข่ปลาคาเวียร์นะคะ ที่โดยปกติแล้วก็จะได้รับความนิยมในช่วงเทศกาลอย่างใกล้คริสต์มาสแบบนี้ เป็นอาหารหรูหราอยู่บนโต๊ะดินเนอร์ของฝรั่งเขาไปติดตามเรื่องราวเหล่านี้ที่น่าสนใจพร้อมกันในฝรั่งเศสค่ะ
ยิ่งเข้าใกล้วันคริสต์มาสมากเท่าไหร่ เปโตรเซียงร้านขายของชำที่ตั้งอยู่ใกล้กับหอไอเฟล ก็จะยิ่งขายดิบขายดีมากขึ้นเท่านั้น เพราะมีลูกค้าทั้งที่โทรศัพท์มาสั่งจอง และเข้าคิวซื้อไข่ปลาคาเวียร์เพิ่มขึ้น จากช่วงเวลาปกติถึงกว่า 40% แม้ว่าบรรดาซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ จะพากันลดกระหน่ำราคาไข่ปลาคาเวียร์ลงกระป๋องละต่ำกว่า 10 ยูโร แต่สำหรับที่นี่ไข่ปลาจากเมืองจีนขนาด 30 กรัมทำเงินได้ถึง 54 ยูโรหรือ 2,000 บาท และถ้าเป็นชนิดพิเศษจากบัลแกเรีย ราคาจะอยู่ที่ 384 ยูโร หรือกว่า 14,000 บาท
Pour moi, le caviar, c'est
อามองเปโตรเซี ยงเจ้าของร้านที่มีหนวด
un travail sur la qualité et c'est pas de la mise en boîte.
อันเป็นเอกลักษณ์ บอกว่า
Donc pour moi, il faut
มันต้องใช้ทั้ง เวลาและเงินจำนวนมากในการ
faire un travail de fond
พัฒนาสินค้า ก่อนที่ทางร้านจะตัดสิน
pour développer les arômes et ça prend du temps et de l'argent.
ใจซื้อไข่ปลาจากฟาร์มไหน ก็จะต้องไปเยี่ยมชมกิจการหลายต่อหลายรอบ พร้อมๆกับการพัฒนาทั้งรสชาติ สีสันและกลิ่นเพื่อให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพที่ดีที่สุด และเขารู้สึกกังวล กับไข่ปลาคาเวียร์ที่มี
C'est là ce qui me gêne, c'est qu'en fait, on risque de
ราคาถูกเอามากๆ เพราะอาจจะเป็นไข่ปลา
montrer aux gens un produit
ปลอมก็เป็น
qui va pas être un vrai produit.
ได้ ไข่ปลาคาเวียร์ที่เราเรียกกันนี้แท้จริงแล้วเป็นไข่ของปลาสเตอร์เจียน ซึ่งในช่วง 5 ปีมานี้ราคาตกลงไปอย่างมาก เพราะมีการขยายการเลี้ยงออกไปแทบจะทั่วโลก แม้กระทั่งในเวียดนามและ UAE จากเดิมที่มีเฉพาะในสหภาพโซเวียตและอิหร่านเท่านั้น ด้านปริมาณที่ออกสู่ตลาดก็เพิ่มจากกว่า 100 ตันเมื่อ 5 ปีก่อน มาเป็น 250 ตันในปัจจุบัน และคาดว่าในอีก 4 ปีข้างหน้าปริมาณจะเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวอย่างไรก็ตามบรรดา ผู้ผลิตไข่ปลาในระดับไฮเอนด์
Alors effectivement, c'est un milieu un petit peu comme
สำหรับลูกค้าระดับบน
la cour d'or.
ก็ยังคงเชื่อมั่นในแนวทางของการผลิตสินค้าคุณภาพ ที่ต้องใช้แรงงานคนในทุกขั้นตอน และมองว่าลูกค้าไข่ปลาคาเวียร์ก็สามารถแบ่งออกได้เป็นหลายกลุ่ม ตามกำลังทรัพย์และรสนิยมที่แตกต่างกัน สำหรับกระเทียมดำเป็นเครื่องปรุงซึ่งเป็นส่วนประกอบในอาหารที่ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางในเอเชียมานานแล้ว
Entre 20 et 50 têtes à peu près.
แต่เวลานี้มีการปลูกกระเทียมดำกันที่ฝรั่งเศส โรรองกีลาสบอกว่าเขาต้องทดลองอยู่นานถึง 6 เดือน กว่าจะค้นพบระดับการให้น้ำและอุณหภูมิที่เหมาะสม เพื่อให้ได้ผลผลิตกระเทียมดำที่มีคุณภาพ ก่อนที่จะส่งต่อมาให้เชฟจากภัตตาคารระดับมิชลินสตาร์เพื่อคิดค้นและพัฒนามาเป็นอาหารจานเด็ด โดยเฉพาะกระเทียมดองที่ให้รสชาติคล้ายกับลูกพรุนและมีกลิ่นฉุนน้อยกว่ากระเทียมสด เข้ากันได้ดีทั้งกับปลาและเนื้อ สามารถนำมาปรุงอาหารได้หลากหลาย ทั้งอาหารคาวและหวานจึงทำให้กระเทียม ดำกลายเป็นอีกหนึ่ง
Pommes de terre, on va les mettre sur le côté en attendant.
เมนูอาหารหรูที่ใครๆก็อยากจะลิ้มลอง Smart Biz เศรษฐกิจติดจอรายงาน
Notre feuilleté.